ทุติยอัปปมาทสูตร ว่าด้วยความไม่ประมาทสูตรที่สอง ร้อยยี่สิบเก้า เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิโกศลประทับนั่งณที่สมควรแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความคิดคำนึงเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ผู้หลีกเร้นอยู่ในที่สงัดอย่างนี้ว่า ธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วนั้นแล เป็นธรรมสำหรับ ผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ไม่ใช่สำหรับผู้มีมิตรเลว มีสหายเลว มีเพื่อนเลว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มหาบพิตร ข้อนี้เป็นอย่างนั้น มหาบพิตร ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ธรรมที่อาตมาภาพกล่าวไว้ดีแล้วนั่นแล เป็นธรรมสำหรับผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี ไม่ใช่สำหรับผู้มีมิตรเลว มีสหายเลว มีเพื่อนเลว มหาบพิตร ครั้งหนึ่ง อาตมาภาพอยู่ที่นิคมของหมู่เจ้าสักยะ ชื่อว่า นัครกะ ในแคว้นสักกะ มหาบพิตรได้กล่าวกับอาตมาภาพว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่ง อาตมาภาพกล่าวว่า อย่ากล่าวอย่างนั้น อานนท์ อย่ากล่าวอย่างนั้น อานนท์ ที่จริงความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียว อานนท์ ภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่าจักเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มาก ภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวก ความสงัด อาศัยวิราคะ ความคลายกำหนัด อาศัยนิโรธ ความดับ น้อมไปในโวสคะ ความสละ สอง เจริญสัมมาสังกัปปะ สาม เจริญสัมมาวาจา สี่ เจริญสัมมากัมมันตะ ห้า เจริญสัมมาอาชีวะ หก เจริญสัมมาวายามะ เจ็ด เจริญสัมมาสติ แปด เจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสักคะ ภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ทำอริยมรรคมีองค์แปดให้มากอย่างนี้แล อันหนึ่ง ข้อที่ว่าความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียวนั้น พึงทราบโดยปริยายนี้ ด้วยว่าเหล่าสัตว์ผู้มีชาติ เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากชาติ ผู้มีชรา เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากชรา ผู้มีมรณะ เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากมรณะ ผู้มีโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาส เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาส เพราะอาศัยเราผู้เป็นมิตรดี อานนท์ข้อที่ว่าความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียวนั้น พึงทราบโดยปริยายนี้แล เพราะเหตุนั้นแลมหาบพิตร พระองค์พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดีมีเพื่อนดี พระองค์ผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีพึงอาศัยธรรมอย่างหนึ่งนี้ คือความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ มหาบพิตร เมื่อพระองค์ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ นางสนมผู้ตามเสด็จจักมีความคิดอย่างนี้ว่า พระราชาเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่เอาเถิดแม้พวกเราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ มหาบพิตร เมื่อพระองค์ไม่ประมาทอาศัยความไม่ประมาทอยู่ แม้พระบรมวงศานุวงศ์ ผู้ตามเสด็จจักมีความคิดอย่างนี้ว่า พระราชาเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ เอาเถิดแม้พวกเราก็จักเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ มหาบพิตร เมื่อพระองค์ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ แม้กองทัพก็จักมีความคิดอย่างนี้ พระราชาเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ เอาเถิด แม้พวกเราจักเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ มหาบพิตร เมื่อพระองค์ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ แม้ชาวนิคม ชาวชนบทจะมีความคิดอย่างนี้ว่า พระราชาเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ เอาเถิด แม้นพวกเราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ มหาบพิตร เมื่อพระองค์ไม่ประมาท อาศัยความไม่ประมาทอยู่ แม้พระองค์เองก็จักเป็นผู้ได้รับการคุ้มครอง รักษาแล้ว แม้ท้องพระคลังก็จักเป็น อันได้รับการคุ้มครองรักษาแล้ว พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า เมื่อปรารถนาโภคะยิ่งขึ้นไป บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในการทำบุญ บัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมบรรลุประโยชน์ทั้งสอง ธีรชนท่านเรียกว่าบัณฑิต เพราะบรรลุประโยชน์ทั้งสองคือ ประโยชน์ในปัจจุบันและประโยชน์ในภายหน้า ทุติยอัปปมาทสูตรที่แปดจบ